สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านจะได้พบกับคำพยากรณ์ดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะครับหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะครับซึ่งเป็นคำทำนายในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรามาเริ่มกันที่คำทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ กันนะครับ สำหรับชาวราศีเมถุนนั้นในเรื่องของการงานนะครับความกล้าที่จะนำเสนอผลงานของเราราศีเมถุนนั้นจะทำให้ได้รับการยอมรับนะครับในเรื่องของการเงินนะครับหากคุณราศีเมถุน กล้าเสี่ยงจะทำให้ได้รับโชคก็คือจะมีโชคจากการเสี่ยงนั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องของความรักนั้นต้องยอมรับในข้อเสียของตัวเองเสียก่อนนะครับแล้วก็จะพร้อมที่จะปรับปรุงนะครับก็จะทำให้เป็นคนมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับคำทำนายระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในเรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะครับเกินกว่าที่จะคาดคิดไว้นะครับเรื่องการเงินมีโชคลาภได้รับเงินจากอสังหาริมทรัพย์สมหวังในเรื่องของธุรกิจนะครับในเรื่องของความรักรักแรกพบสร้างความประทับใจให้กับท่านที่เกิดราศีเมถุนนะครับและจะได้รับของขวัญที่สมปรารถนานะครับคำทำนายระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในเรื่องของการงานเป็นการทำงานที่มีแต่รอยยิ้มและมิตรภาพนะครับการเงินอย่ามัวแต่สนุกนะครับให้ระมัดระวังเงินไหลออกโดยไม่รู้ตัวนะครับในเรื่องของความรักความเป็นเพื่อนดูจะเหมาะสมลงตัวที่สุดแล้วนะครับเคล็ดลับเสริมดวงสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ รองเท้าสีขาวนะครับจะนำพาไปพบกับข่าวดีนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ